บรรยากาศยามค่ำๆ บ่ายสี่บ่ายห้าโมงแลงครับผม ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิเตรียมดิน เฮ็ดนาปังครับ ชาวนากำลังเตรียม รอน้ำสูบมาจากน้ำชี เขาเจ้าเฮ็ดเกือบหมดซุนาครับซุหม้อง โร่งโร่ง เดี๋ยวนะ ดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินครับ อันนี้สระน้ำครับผม สระยามใดบ่มีปลาจักเทื่อ ไคแหน่แต่ได้สูบน้ำเข้านาซื่อๆครับ ปลาไม่ค่อยมีเลย